สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับช่างต๋องบาดาลซิ่งกับทีมงานน้ำแตกและแยกทางเราอีกแล้ว บ่อนี้ก็เป็นบ่อที่ 3 ของวันนี้ครับผมก็มาเจาะที่ แถวบ้านถ่อนเนี่ยครับตรงนี้เป็นโคกตรงนี้เป็นเนิน นะครับเจาะไปที่ 50 เมตร ตอนนี้ก็น้ำโคตรเยอะเลยครับประมาณ 30 คิว ได้จวดๆเราก็ทำการสำรวจด้วยเครื่อง ADMG 300S นะครับ เครื่องนี้น้ำก็มหาศาล ครับตอนนี้กำลังล้างบ่อคือเจ้าของบ่อแล้วท่านผู้ชม ครับเจาะเสร็จโอ้โหน้ำเกือบเต็มนาเลย เต็มให้แน่ เลยนะครับ ตอนนี้ก็ได้สำรวจ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ น้ำค่อนข้างจะเยอะหน่อยครับ น้ำใต้ดินจะเยอะหน่อย น้ำเยอะ น้ำเลยมหาศาลพุ่งๆอย่างนี้ตามพื้นที่ที่ลูกค้าได้น้ำพุ่งอย่างนี้ก็ต้องดู เหมือนคลิปก่อนเนาะเหมือนช่างว่าเนาะก็ต้องดูพื้นที่ตัวเองหน่อยว่าพื้นที่ตัวเองเป็นพื้นที่ น้ำเยอะ น้ำปานกลางน้ำน้อยหรือหาน้ำยากถ้าหาน้ำยากน้ำน้อยอยากได้พุ่งๆอย่างนี้ช่างก็ ไม่สามารถทำให้ได้เนาะก็ต้องดูพื้นที่หน่อยบางที่ว่าเป็นพื้นที่ที่ว่าน้ำน้อยช่างไปเจาะแล้วไม่เข้าใจว่าอยากได้พุ่งๆอย่างเหมือนในคลิปที่ช่างลงโอ้โห ช่างก็เสกให้ไม่ได้เหมือนกันช่างก็หากินกับสิ่งที่ตามองไม่เห็นเนาะใต้ดิน เราก็สำรวจก็คร่าวๆเพื่อเป็นแนวทาง ที่หาแหล่งน้ำว่าแหล่งน้ำอยู่ไหนเนาะก็ได้ บางทีลูกค้าก็ต้องเข้าใจช่างบ้างช่างก็เจาะบางทีก็ เจาะได้น้ำ แต่ลูกค้า ยังไม่พอใจหรือ นี่แต่ ไม่พอใจเนาะเป็นพื้นที่น้ำน้อยแต่จะได้พุ่งๆช่างก็ไม่ได้เก็บตังค์อะไร เราก็เลยตกลงกันก่อนก็ไม่เป็นไรครับ ก็อยากให้ลูกค้าบางท่านเนาะก็ดู สถานที่ของตัวเองใกล้เคียงว่า เป็นแหล่งน้ำ เป็นพื้นที่หาน้ำน้อย พื้นที่น้ำน้อยพื้นที่น้ำมากพื้นที่น้ำปานกลางเนาะ จะได้มีกันถูก ครับบ่อนี้เป็นพื้นที่น้ำเยอะแถวนี้ ถึงจะเป็นสันเนิน เนาะแต่น้ำก็มหาศาล ว่าเป็นพื้นที่น้ำเยอะทำการเกษตรโอ้โหได้สุดยอดเลย ถ้าท่านไหนสนใจที่จะเจาะน้ำบาดาลนะครับ ก็อย่าลืม ช่างต๋องบาดาลซิ่งน้ำแต่ละแยกทาง ของทีมงานเราเนาะ เจาะได้น้ำก็จ่ายตังค์ไม่ได้น้ำก็ไม่จ่ายตังค์เนาะ ก็ตามพื้นที่ ถ้าลูกค้ามีน้ำใจให้ก็ รับไว้แต่เราก็ไม่ได้เรียกร้องอะไร การเจาะก็มีความเสี่ยงสูงอยู่แล้ว แต่บางช่างเขาก็เจาะไม่ได้น้ำเขาเอาขอค่าน้ำมันเนาะแต่ช่างไม่ได้ขอทางลูกค้ามีน้ำใจช่างก็เต็มใจรับ ตอนนี้ก็จะชวดทำการเกษตรสุดยอดมากเลยครับ ตอนนี้กำลังทำการต่อบ่อ ทีมงานน้ำแต่ละแยกทางของเรา วัยรุ่นนั่นเลย น้ำจวดครับโอ้โหมหาศาลเหมือนเขื่อนแตกเลยบ่อนี้ ส่งงาน บ่อรอบค่ำ กับทีมงานช่างต๋องบาดาลซิ่ง ทีมงานน้ำแตกและแยกทาง รับประกันบ่อดีเจาะไม่ได้น้ำไม่คิดเงินครับ จวดกัน วันนี้ก็ขอกราบลาแล้วครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกราบลาแล้ว สวัสดีครับ